อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ ก็นะครับมี บุคคลท่านหนึ่งนะครับ คือก็มาโพสต์นะครับ ทีนี้เขาก็อยากให้ผมทำคลิปให้ นะครับอ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปทำความสะอาดเครื่อง นะครับ แล้วก็จะดูเช็ดตามพงตามพอร์ตต่างๆนะครับ ก็เลยมาทำให้ดูกันเลยดีกว่า นะครับ ก็เร็วๆเลยนะ หลักๆเลยก็คือว่าจะมีตัวตัว น้ำมันลอนสันนะครับ แล้วก็มีช้อนที่ไม่ได้ใช้ แล้วก็แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้ นะครับ แล้วผมก็จะใช้ร่วมกับตัวของตัว blower ของผมก็จะเป็นตัวของ Jet Fan อันนี้ผมก็ซื้อมา ใช้งานกับหลากหลายอย่างหลากหลายอุปกรณ์นะนะนะครับ ก็จะมาใช้ ร่วมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอถอดหัวก่อน นะครับ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีเลยก็คือผ้า นะครับ ผ้าเช็ดทำความสะอาดหรือว่า ผ้าที่เราจะ สัก ผืนสองผืนก็ได้นะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ก็เตรียมมาแล้วก็จัดการถอดเคสให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่า เดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะครับว่าแต่ละเครื่องนะครับเป็นยังไงบ้าง นะครับ ผมก็เตรียมผมผมก็มีทั้งอ่ะตัวที่เป็นมือถือที่เป็นจอพับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของทาง Flip หกนะครับ Flip หกเองนะครับ แล้วก็เป็นมือถือท้ายปกตินะครับ แล้วก็เป็นตัวแท็บเล็ตซึ่งเป็นแท็บ เอส เก้า นะครับ มือถือปกติก็จะเป็นตัว อ่า Mark ไฟว์ นะครับของทาง Sony นะครับอ่ะทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า <coughs> นะครับ พอเราถอดเคสอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะรู้เลยว่าเฮ้ย เวลาที่เราถอดมานะครับ คือฝุ่นมันก็จะเยอะใช่ไหมฮะ มี ลงรอยนิ้วมือรอยนิ้วมืออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องอย่างอย่างฟิปของผมเนี่ย ผมไม่ได้ใส่ทั้งฟิล์มทั้งกระจกนะครับ อือฮึก็ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัว อ่า Mark ไฟว์ ของผมเองก็ใส่ กระจกกันรอยนะครับ ใส่ใส่ทั้งกระจกกันรอยด้านหน้าแล้วก็กระจกเลนส์นะครับ แล้วก็ตัวแท็บ เอส เก้า เนี่ยผมก็จะใช้เป็นแบบ กระจกเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ว่ามันโดนมีรอยค้อนนะนะ โดนโดนของแข็งมามันก็เลยมันก็เลยร้าวนะครับอ่ะทีนี้มา ดูกันเลย นะครับ <coughs> ก็ทำการเอาน้ำมันรอนสันนะนะครับ แต่ก่อนที่เราจะจะทำนะนะครับ ถ้าทุกคนมีพวกอ่าขอขอ ขอคุณแฟนก็ได้ว่าเฮ้ยมีมีกล้องส่องพระไหมหรืออะไรไหมนะครับ ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ แต่แต่ถ้ามีเนี่ยเราเอาแว่นส่องพระเนี่ยนะครับ เรามาส่อง ดูตามช่องก่อนนะครับเฮ้ยฝุ่นมันเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าตัวขอบ <coughs> ตัวขอบกล้องนะครับ ขอบเลนส์กล้อง อ่ากล้องกล้องกล้องหลักเราอะ ไม่ใช่แบบที่เป็นกล้องจอในนะไม่ใช่นะนะครับอ่ะเป็นกล้องของเรานี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองมาดูดิว่าเอ้ยฝุ่นเราเยอะไหมเยอะมากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีทริคแนะนำการสอนด้วยว่าอ๋อเวลาเราจะทำความสะอาดเราเราจะทำ ยังไงดีนะครับอือฮึทีเนี้ยเราก็มาเตรียมกระดาษทิชชู่สักผืนหนึ่งก็ได้ซึ่งของผมอะนะครับจะเป็นกระดาษแบบเนื้อเนื้อนิ่มของ อ่ายี่ห้อนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ยี่ห้อนี้ผมก็กลัวมันจะนานเกินไปนะครับยี่ห้อนี้นะครับแนะนำ เพราะว่ามันมันผืนใหญ่คือแบบผมไม่แนะนำที่มันเป็นขุยง่ายอ่ะ มันจะไม่ค่อยโอเคนะครับอือฮึถามว่าทำไมถึงต้องมีนะครับแล้วเราก็ทำการ แบ่งเป็นสองส่วนนะแบ่งเป็นสองส่วนชึบฉีกไป นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาแท็บเล็ตทับ นะครับแท็บเล็ตทับก่อน เช็ด โอเคอันนี้ก็จะไว้ใช้เช็ดนู่นเช็ดนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ซับพวกน้ำมันร้อนสั่นหรือว่าฝุ่นอะไรเงี้ย นะครับเสร็จแล้วก็อ่าเดี๋ยวผมเอา แท็บเล็ตแท็บเล็ตมาไว้นี่ก่อนก็แล้วกัน นะครับ ขอดันขึ้นไปหน่อยนะครับเกะกะ นะครับ <coughs> อันนี้ก็ถ่ายด้วย Pocket สามนะนะครับเอามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับเราก็ ทำการเอาน้ำมันรอนสันนะครับ เทเข้าไปที่ช้อน นะครับเพราะว่าน้ำมันรอนสันอ่ะมันค่อนข้างที่จะระเหิดไว นะครับแล้วเราก็เอาปลายนะครับเอาปลาย เอาปลายอ่ะจุ่มๆนะครับแล้วก็ สะบัดสะบัดใส่ช้อนนี่แหละนะครับแล้วเราก็ มาเช็ดปุ๊บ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 อ่ะอย่างนี้ นะครับเช็ดอ่ะตามเลนกล้องนะครับคือเช็ดไปทางเดียวกันนะเช็ดไปทางเดียวคือแบบอย่าไปขยี้เช็ดไปทางเดียวจะลงก็ลงจะซ้าย ก็จะซ้ายก็ซ้ายจะขวาก็ขวานะครับตัวแกนหิ้งเองก็เช่นกัน นะครับแล้วก็สะบัดนิดนึงจุ๊บจุ๊บจุ๊บสะบัดปุ๊บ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 เสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ย อ่าอย่างอย่างขอบนะครับบางทีแบบมันอยู่ตามขอบ มันอยู่ตามขอบอ่าเขาเรียกว่าอย่างอย่างอย่างฟิปอะคือมันจะมีลำโพงอยู่ข้างในใช่ไหม นะครับแล้วก็ นะครับ ลูดไปนะครับลูด ลูดจะซ้ายจะขวาจะนะครับเอาเอาเอาไปทางเดียวกันนะ นะครับอย่าไปขยี้มันนะอย่าไปขยี้แบบขยี้อย่างเงี้ยไม่เอานะครับคือแบบปัดปัดไปทางเดียวกัน <coughs> เสร็จแล้วก็เราก็เอาผ้าสมมติว่าเรามีผ้าเล็กอะไรเงี้ยเราเช็ดไปก่อนนะครับเราเช็ดไปก่อน เช็ดไปก่อนคร่าวๆก่อนนะครับเราเช็ดไป ปึ๊บ นะครับเมื่อกี้เรา แกนหิ้งใช่ไหมฮะ <coughs> ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับพยายาม ลูดแบบแรงๆหน่อยตรงแกนหิ้งเพราะว่าฝุ่นมันจะชอบไปเกาะตามขอบอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้ว แล้วก็ ตัวเนี้ยเราก็ซับนะครับพอซับเสร็จปุ๊บ นะครับให้เราให้เราทำ ทำการ ทำการเอาเอาปลายอะนะครับเอาปลายอะนะครับ ปัด ปัด ปัดไปเลยไม่ต้องกลัวเครื่องเจ็บนะครับเราทำความสะอาดเขา ปึ๊บ คือทั้งช่องตัวลำโพงด้วยแล้วก็ช่องพอร์ตด้วยนะครับก็คืออันนี้เป็นมือถือจอพับนะนะครับ แล้วเราก็ ปัด เสร็จแล้ว ถ้าใครมีมีตัว มีตัวอ่ะอย่างเงี้ยนะครับสักตัวหนึ่งนะครับถ้ามีนะแล้วก็เป่า มาเป่าที่ตรงตัวเลนส์กล้องด้วยนะครับมาเป่าที่ ตรงนี้ด้วย นะครับเพื่อที่ว่าฝุ่นจะได้ออก นะครับอ๋อ เดี๋ยวนะ โน้ตบุ๊กผม แบตโล นะครับแบตโลนะครับโอเค ทีนี้เราก็ <coughs> ทำการนะครับพอเราเป่าฝุ่น ฝุ่นอ่ะเป่าตรงแถวเลนส์กล้องด้วย นะครับเราก็เอาตัวแว่นส่องพระเรามาดูที่ว่าเอ้ย มันออกหมดหรือยังนะอะไรเงี้ย <coughs> เราก็มาส่องดู โอ้โหแว่นสะท้อนแว่น อืมพอมีฝุ่นบ้าง นะครับแล้วเราก็เอาปลายนะครับ มาปัดนะครับคือเราปัดไปทางเดียวกันนะ นะครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 นะครับ แล้วก็เป่า แต่ถ้าผมมี ผมมีตัวตัวเนี้ยนะครับตัวตัวตัวเจ็ตจุดเจ็ตแฟนอะโอเวอร์ตัวเนี้ยผมก็จะเอาตัวเนี้ย ก็ถือว่าเป็นอันจบนะครับ แล้ว ทำความสะอาดนะครับ เวลาทำความสะอาดเองนะครับ ผมก็จะมี อ่าอย่างผืนนี้ผมก็จะทำการปัดพวกฝุ่นที่มันคาอยู่ที่อ่าตัวแผ่นนะนะนะครับ แล้วผมก็ เอา นะครับน้ำยานะครับ น้ำยาทำความสะอาดผมเนี่ยนะครับ ผมก็จะมีอยู่แล้ว ผมก็จะฉีดใส่ผ้าเลยปึ๊ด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 อ่ะ แล้วเราก็ทำการ ปิดหน้าจอนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ เช็ดแกนหิงก่อนนะนะครับ เช็ดเช็ดเช็ดตรงแกนหิงก่อน เช็ดฟืดนะครับ เช็ดไปทางเดียวกันฟืด แล้วก็ลูดรอบเครื่อง นะครับ พอลูดเสร็จแล้วปุ๊บ เมื่อกี้ผมเช็ดด้านนี้ใช่ไหมนะครับข้างนอก ผมก็สลับมาอีกข้างนะครับ สลับมาอีกข้าง เช็ดข้างใน คือพยายามเช็ดไปในทางเดียวนะครับ อย่าไปขยี้ นะครับ อย่าไปขยี้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พวกฝุ่นนะครับ พวกฝุ่นอ่ะ มันจะเกาะตามขอบฟิล์มนะครับ มันจะเกาะ มันจะเกาะตามขอบฟิล์มเราเล็กๆเนี่ย นะครับ ให้เราใช้ปลายนะครับ ให้เราทำการดีด ดีดพวกฝุ่นที่อยู่ตรงปลายออกก่อนนะครับ ให้เราดีด ดีดออกนะครับ ดีดออก หรือว่าเรา เราจะเช็ดกับ ตัว ทิชชู่เราก็ได้ นะครับ เช็ดเอา เอา เอาให้มันออกไปให้เยอะที่สุดนะครับ พยายาม นะครับ แล้วเราก็เวลาที่เราจะปัดนะครับ ให้เราทำการเอาปลายนะครับ เข้าไปตรงขอบเลย นะครับ แล้วเราก็ลูดไปทางเดียว แล้วก็เช็ดไปทางเดียว นะครับ อะไรเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ หรือตามช่องเองก็ตามนะครับ แล้วเราก็ ลองเอาแว่นส่องพระลองถ้ามีเราก็มาส่องดูเออฝุ่นหายไปเยอะไหมหรือตาม ขอบ ของเราอะไรเงี้ย นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอันจบกับตัวที่เป็นแบบฝาพับนะฮะอันนี้ก็ เอาไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับใกล้ๆ <coughs> อ่ะทีนี้นะครับจะได้มาทับนี่ด้วย <laughs> นะครับเรื่องเรื่อง นะครับผมก็เอามาทับปุ๊บเสร็จแล้วอ่ะเป็นมือถือใช้จอปกติเองนะครับใช้จอปกติเองนะครับตอนเราใช้นะครับต้องบอกว่า ตัว อ่ามาอ่ามาไฟผมอะเป็นกระจกกันรอยนะครับเป็นกระจกกันรอยทีเนี้ยเวลาที่ผมจะทำความสะอาดจะคล้ายๆคลึงกันนะครับเพียงแต่ว่า พอเป็นแบบเนี้ย เราไม่ต้องแบบอะไรมากเลย นะครับผมก็ จะทำการ นะครับ เนิดหน่อยนะครับ คล้ายๆคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่าลำโพงเรามันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนะครับลำโพงเราอะ <coughs> นะครับลำโพงเราอะมัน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 อยู่กันข้างหน้าใช่ไหมที่พวกเราใช้โซนี่กันนะครับพวกเนี้ยเราก็ทำการเคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ เดี๋ยวนะหมดหมดก็อีกน้อยนะครับ สะบัดหน่อยนะนะครับ ก็ลูดเลยนะครับ เราจิ้มไปแล้วเราก็ลูดเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ถอด นะครับแล้วเราก็เช็ด ทำความสะอาด นะครับ พอเช็ดเสร็จแล้วปุ๊บ นะครับกล้องนะครับกล้อง นะครับฝุ่นมันก็จะอยู่ตามกล้องเนาะ นะครับ เราเราก็ลูดฟืบ ฟืบแล้วก็ตามช่องกล้อง มาเช็ดหน่อย นะครับเสร็จแล้วเราเราก็ จะเอาฝุ่นออกนะครับ มันเหมือนกับว่าพอเราเช็ดอย่างเงี้ยถามว่าฝุ่นมันออกไหมมันมันก็ออกมาค่อนข้างที่เยอะพอสมควร นะครับทีนี้เราก็เอาพวกอ่ะจะเป่าแต่ผมอะถ้าถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยถ้าเป็นช็อคเนี้ยผมจะดูด จะดูด บีบเข้าไปดู ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะผมจะดูดนะครับแต่พอพอมีเครื่องเครื่องเนี้ย นะครับผมก็จะใช้ตัวนี่นะครับ เราก็ทำการ ใส่ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ แล้วเราก็ <coughs> เราก็ใช้ <coughs> ทางด้านเป่านะครับด้านลมออก นะครับอ่ะทีนี้ก็มาเช็ดทำความสะอาดเครื่องกัน นะครับ แต่ว่าพอเป็นเครื่องโซนี่อ่ะผมจะไม่อะไรมาก คือแบบผม ฉีดไปกับเครื่องเลยนะครับอ่ะเวลาจะจะทำความสะอาดนี้ผมก็เอามาเช็ด ผมเอาไอ้ที่เป็นทิชชู่ผมจะเอามาเช็ดแปรงไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องคือจะเช็ดแปรง นะครับ เช็ดแปรง แล้วอุ้ยหัวหักเลยเอาทีนี้ชิบหายแล้ว <laughs> นะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ฉีดไปเลยนะครับ ถ้าคุณมีผ้าสำหรับไว้เช็ดมือถือ คือแบบไม่ได้แบบเอ่อ อย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยผมผมใช้ร่วมกันไง มันมันก็เลยแบบเลอะเลอะทั้งเช็ดแว่นทั้งเช็ดมือถืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็จะทำการ รูดนะครับ ก็คือเช็ดไปทางเดียวกันนะครับ ง่ายๆก็คือเช็ดเช็ดไปทางเดียวกัน เช็ดไปทางเดียวกัน ส่วนข้างบนขอบนะครับ ผมก็จะใช้แบบ เล็บนะครับ จิกเข้าไปเลย จิกเข้าไปตรงขอบ เพราะว่าฝุ่นอ่ะมันจะอยู่ตามขอบขอบ ขอบไม่ว่าจะเป็นฟิล์มหรือว่าขอบพวก กระจกกันรอยอ่ะนะครับ มันมันจะเยอะ แล้วก็มีอีกวิธีนึงเลยก็คือว่า เราใช้อ่าหัวหัวแปรงเนี่ยนะครับ รูดนะครับ ก็คือจะจะจะคล้ายๆกันก็คือรูดอย่างนี้เลย นะครับ รูดอย่างนี้เลย นะครับ คือพยายามให้ให้รูดไปในทางเดียวกันนะครับ หรือว่าคุณจะรูดแบบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ รูดไป เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องกลับมาเช็ดหน้าจออยู่ดีนะครับ นะครับ นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกัน ผมก็ส่วนมากอะเครื่องโซนี่อะผมผมจะไม่ค่อยถนอมเท่าไหร่ นะครับ ก็ก็ก็พูดกันตรงๆนะครับ ผมก็ฉีดเข้า นี่เลย แต่ว่าถ้าแบบบางทีแบบ เพราะว่ามันเป็นแบบน้ำยาทำความสะอาดเครื่องเลยอะนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะดี นะครับ หรือว่าคุณมีแบบเอ่อไอ้เจ้านี่ นะครับ ที่เป็นแบบเจลที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย นะครับ คุณก็หาซื้อมาได้นะ เอาไว้เช็ดคอมเช็ด อะไรเงี้ย คุณคุณก็ ก็ฉีกมานะครับ คุณก็แบ่งแบ่งมาหน่อยนึงเอาไว้ ทำความสะอาดมือถืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้ นะครับ เจลมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย แต่ว่าผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยเช็ดมือถือเท่าไหร่ ไม่ไม่ค่อยมาจะ มาหัวจับพวกอ่ะตามคอมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซะมากกว่า นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะว่าเออเวลาที่ที่ทำก็จะเป็นแบบลักษณะ แบบนี้ นะครับ ก็หาซื้อได้อะของโฟกัสนะครับ มันมัน ห้าสิบบาทมั้งที่ผมซื้อ ได้มานะครับ ไปซื้อมาก็ห้าสิบบาทนะครับอ่ะทีนี้มาเป็นตัวแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตอ่ะ แล้วก็เช็ดเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองดูซิว่าเออมัน สะอาดไหมตามขอบมีฟงมีฝุ่น ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ มีนิดนึงนะครับอือฮึ นี่ก็คือตามพอร์ตนะครับ แต่สิ่งที่จะมีค่อนข้างที่เยอะเลยคือพวก ตรงเลนส์กล้องอะนะครับ ตรงเลนส์กล้องบนอะนะครับ คือเราเราก็ต้องเช็ดแบบเช็ดรูดขึ้นมาข้างบนอะนะครับ พวกกล้องอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าถ้าเขาติดแบบดีๆนะนะครับ คือผมทำทีก็ทำประมาณที สามเดือนทำทีสี่เดือนทำทีนะครับไม่ได้แบบทำบ่อยเท่าไหร่นะครับ เดือนหนึ่งพอมันปีหนึ่งก็ สองถึงสามครั้ง บางทีแบบขี้เกียจก็ไม่ได้ทำก็มีเหมือนกัน นะครับ ก็พูดกันตามตรง อืม แบบไม่ได้รักสะอาดขนาดนั้นนะแต่ว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องจะต้องใช้ต้อง ดูแลเป็นปกติอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยผมก็เห็นป่ะ มีรอยรอยตกบ้างอะไรบ้าง <coughs> ใช้งานนะครับ ใช้งานไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับเอออะไรเงี้ย <coughs> อ่ะทีนี้ <coughs> ต่อมา <coughs> แท็บเล็ต <coughs> แท็บเล็ตอ่ะผมก็ อ่าผมใช้ตัวเนี่ยนะครับ ตัวแท็บ เอส เก้า นะครับแท็บ เอส เก้า ตัว ที่ใช้ก็อ่ะประมาณนี้ นะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ถ้าเป็นแท็บ เอส เก้า เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ผืนนี้เป็นหลักเพราะว่า หน้ามันกว้าง หน้ามันกว้างดี แล้วผมก็จะฉีดทำความสะอาดเลย นะครับก็เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดเคสด้วยด้วยนะครับ ก็ให้ดูเลยทีเดียวนะครับอ่ะทีนี้เราตัวเครื่องเราก็เราทำจากจากข้างหลังก่อน นะครับ เราทำข้างหลังก่อน <coughs> ก็ฟึบผมก็กามผมก็จะมีผืนผืนที่เอาไว้รองอยู่แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องซัก ทุกผืนแหละนะครับ ขอเช็คก่อนเอาด้านนี้เช็คก่อนแล้วกัน นะครับกล้อง นะครับส่วนที่เป็นอ่าเป็นตัวเลนส์กล้องก็ ดูแลชุบ เสร็จแล้วก็ รันสัน จะสองปึ๊ดนะครับแล้วเราก็ เอาไอ้นี่มาเช็ด รันสันนิดนึงนะครับก็ชุบ เราก็จัดการทิ่มเลยครับทุกพอร์ตแต่ว่าตัวนี้จะเป็นลำโพง ผมพอผมก็เช็ดหมดอ่ะนะครับ คำหาปุ่ม นะครับผมจะคำหาปุ่ม เสร็จแล้วก็ ออกออกออก นะครับแล้วก็ ทำความสะอาดข้างหน้าให้เสร็จ นะครับ แล้วผมก็จะทำการม้วนผ้านะครับประมาณเป็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็จะลูดเลย นะครับอันนี้ก็เป็น การทำความสะอาดของผมนะนะครับแล้วก็ ตรงเลนส์กล้องหน้านะครับเช่นกันนะครับ เราก็ลูดไปลูดไปลูดไป แล้วเราก็ <coughs> ผ้าผ้าผ้าเพื่อเล็กอันนี้ นะครับแล้วเราก็ชุบเช็ดหน่อยนะครับเอามันยังชื้นๆเปียกๆก็อ่ะ เป่า ประมาณนี้ แล้วเราก็ เอาเครื่องไปวาง ปื๊ด ปื๊ดเสร็จแล้วก็เอาเคส นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างเคสตัว ถ้าเป็นก็โอ้โหมีไม้จิ้มเคี้ยวด้วยนะครับ นะครับอ่าอย่างเคสเองนะครับเคสเนี่ยนะครับเวลาผมทำทำความสะอาดเคสนะผมก็จะฉีดเข้าไปเลยนะครับฉีดเข้าไปเลย อ่าเดี๋ยวผม ขอ นะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะฉีดเข้าไปเลย เพราะว่าเคสหน้ามันใหญ่ นะครับ แล้วผมก็เอาแปรงนะครับ ทำการขัดเลยนะครับ เพราะว่า หัวหัก <laughs> นะครับ ขอผ้าแล้วกัน นะครับ พอเราเช็ดตรงกลางเสร็จแล้วนะฮะ คุณก็ทำการตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เคสทุกตัวของผมอะ ตั้งขึ้นมาแล้วคุณก็ เอานิ้วอะนะครับ ลูดก็ลูดลงไปเลย นะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยว ผ้าพวกนี้ผมต้องต้องซักอยู่แล้ว ลูดไปเลย ลูดตามขอบ ลูดตามขอบเอาผ้าเอาผ้านี่มาเช็ดละ แต่เคสตัวนี้ใช้ดีคือแบบมันกันกระทงกระแทกได้ด้วย นะครับ คือช่วย save ผมหลายรอบละ กับตัวแท็บ เอส เก้า นะนะครับ หรือว่าจะเป็นของ Sony เองก็ตาม นะครับ ที่เป็นตัวของ Phoenix อะนะครับ คือผมบอกต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ใช้แบบไม่ค่อย ถนอมมันนะ ต่อให้เป็นมือถือจอพงจอพับนะ ไม่ไม่เหลือ